ข้อ109นี้ท่านเรียนทำโดยวิธี concept ก็ทำได้แต่ใช้เวลาคราวนี้นักเรียนมาดูครูจะสอน วิธีลัดให้นะมองยังไงให้มันไวนะลองดูครับ เดี๋ยวเผื่อมาม่าไม่มา109เนี่ย อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะฮะ 2x กำลังสองนี่เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับนักเรียนลองดูนะครูจะใช้เวลาแป๊บเดียวในการคิดนะแต่ว่านักเรียนต้องสังเกตให้ดีตั้งใจดูให้ดีนะฮะ วันนี้สอนอย่างเดียวไม่มีลูกเล่นนะเวลาหมดแล้ว ลองดูนะฮะทำยังไงครับ คนที่ฉลาด จะไม่ทำทางตรงเพราะทำทางตรงเนี่ยใช้เวลาเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนฉลาดนักเรียนต้องมองอย่างเดียวเลย มองสิมองแล้วเห็นอะไรฮะ <coughs> เห็นอะไร เห็นแต่ x ใช่ไหมเห็นแต่ x ดูบ่อยสิท่า ฮะ เห็นอะไร นักเรียนดูในรูท เรียนจำไว้เลยนะฮะโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยนะมันจะมีจุดอ่อนของมัน ที่ square root กับที่ตัวส่วนจำไว้เลยนะฮะ คณิตศาสตร์เนี่ยมีอยู่สองก้อนที่เป็นสองก้อนอันตราย ใช่ไหมเหมือนของพวกเรา ก้อนที่อันตรายอันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในรูท กับก้อนที่อันตรายอีกก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ตัวส่วนเพราะฉะนั้นเวลาไปเจอข้อสอบเนี่ยนะ นักเรียนต้องใช้สายตาเรียนมองไปที่สองก้อนนี้ทันที ก้อนนี้อยู่ในไหน ในรูทมองในรูทก่อนเลย x กำลังสองลบ 3x บวก5นอกรูทคือตัวนี้ คลับคล้ายคลับคลาฮะถ้านักเรียนจัดรูปตัวนี้ใหม่ ดูฮะดูฮะดูแล้ว จัดให้เหมือนในรูทซะ เอา2กระแทกเข้าไปเป็น 2x กำลังสองลบ 6x บวก10แต่โจทย์มันคือบวก11แต่นี่มันกระแทกได้บวก10มันขาดอีก1บวก1เข้าไปเท่าเดิม ถูกไหม บวก2รูทตัวนี้เท่าเดิมลอกไป ขวามือคือ25เห็นไหมครับอะไรเกิดขึ้นครับ1ตัวนี้ย้ายไปข้างขวาซะ ใช่ป่ะ นะย้ายไปข้างขวา เราก็จะได้เป็นอะไรครับ2วงเล็บ x กำลังสองลบ 3x บวก5บวกด้วยอะไรครับ2 square root x กำลังสองลบ 3x บวก5 1ย้ายไปขวามือไปลบบอกเหลืออะไรครับ24ไม่น่าเชื่อตัวเลขข้างหน้า2 2 24ตัดกันได้เอา2หารตลอดเหลือ x กำลังสองลบ 3x บวก5บวก square root ครูทำอีก2บรรทัดจบแล้วฮะ ขวามือ2หารเหลือ12 มองอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นมองอย่างเดียว เห็นอะไรครับ เห็นอะไรครับ มองแล้วเห็นอะไรครับ ไม่ต้องไปแก้สมการนะเสียเวลามองอย่างเดียวเลยมองครับมองเข้าไป มองมองมอง บางคนบอกมองข้างซ้ายมองข้างขวา เลี้ยวซ้ายแลขวาได้อะไรครับ นักเรียนนะครับดูให้ดีนะครับ ซ้ายมือมี square root ไหม มีไหม มีซ้ายมือมี square root แต่ขวามือเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม ซ้ายมือมี root เห็นอะไร สองข้างเท่ากันได้แสดงว่า square root ต้องหลุดพูดซิ root หลุด พูดให้ติดปากไว้ root หลุดนะ root หลุด แสดงว่า root หลุด ถ้า root หลุดหมายความว่าใน root เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขได้ไม่กี่ตัวเช่น4 root 4ได้2อย่างนี้เรียกว่า root หลุด9 root 9หลุดออกมาเป็นอะไร3 root 16หลุดออกมาเป็นอะไร4 root 25หลุดเป็นอะไร5มีแค่นี้เอง root อื่นไม่หลุดเช่น root 3หลุดไหมไม่หลุด root 5หลุดไหมไม่หลุด root 7หลุดไหมไม่หลุดเก่งมากหัวไวนะฮะไม่มีเวลา เพราะฉะนั้น root นี้จะต้องหลุดแสดงว่าตัวเลขใน root นั้นจะต้องเป็นไปได้เพียงเลขอะไรบ้าง4แล้วไปอะไรนะ9แล้วก็ไปอะไรนะ16แล้วก็ไปอะไร25แต่มันบวกกับซ้ายมือแล้วขวามือเป็น12แสดงว่าตัวเลขมันต้องน้อยแน่นอนใช่ไหมนักเรียนมาดูเห็นใน root คือ x กำลัง2ลบ 3x บวก5นอก root คือ x กำลัง2ลบ 3x บวก5สองก้อนนี้เหมือนกันตัวเลขเหมือนกันนักเรียนมองอย่างเดียวเลยแสดงว่าใน root คุณจะเป็นเลขอะไร โอ้ยากมากเลยนะเนี่ย ยากมากเลยนะแค่มองเฉยๆเนี่ยตัวเลขใน root ควรเป็นเลขอะไร ถ้ามองไม่ออกเนี่ยนักเรียน ไปเข้าห้องน้ำออกมาจะมองออก นะปล่อยของเสียไปจะออกเลย ออกไหมในรูทควรเป็นเลขอะไร เร็ว9เยี่ยม ถ้าในรูทเป็น9นอกรูทก็ต้องเป็น9เพราะเป็นตัวเดียวกันใช่เปล่า9บวกกับรูท9รูท9คืออะไร3 9บวก3ได้อะไร12เห็นไหมจบเลยแสดงว่ามองอย่างเดียว x กำลัง2ลบ 3x บวก5ต้องเป็น9เท่านั้น เป็นเลขอื่นไม่ได้จบเลย ไม่ต้องไปยกกำลังสองสองข้างไม่ต้องไปใช้วิธีใดทั้งสิ้นวิธีมองเร็วที่สุดมองเลยจำไว้ถ้าเห็นรูทปุ๊บรูทแล้วหลุดเนี่ยมองอย่างเดียว x กำลังสองลบ 3x บวก5แล้ว9นั่นเองก็ไปโซหา x จบแล้ว นะ ไม่ต้องคิดมากเลยเห็นไหมอันนี้เป็นวิธีการนะครับ คำตอบก็คือได้ x กำลังสองลบ 3x ย้าย9มาก็จะเป็นลบ4เท่ากับ0แยกเป็น2 factor นะฮะ4 1ลบต่างลบมากบวกน้อยเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ x เป็น4กับลบ1โจทย์ให้หาผลบวกรากนะครับก็คือ4บวกกับลบ1ได้3นะเป็นคำตอบ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ตอบข้อที่1ก็เป็นคำตอบที่ถูกนะ เดี๋ยวครูขอเกินเวลาให้สักนิดหนึ่งนะ ต่อไป110ตอบข้ออะไรฮะ1 2 3 4ตอบ ข้อใดเป็นฟังก์ชันลด ตอบเร็ว1 2 3 4ข้ออะไร ไหนใครตอบข้อ1ยกมือ โอเคข้อ2ข้อ3ข้อ4มีทุกข้อคำตอบคือข้อ2นะ ฟังก์ชันลดเนี่ยหมายถึงอะไร ฟังก์ชันลดก็หมายถึงตัวฐานของเลขชี้กำลังมันต้องไม่ถึง1นะถ้าเป็นเลขชี้กำลังตัวฐานต้องไม่ถึง1ซึ่งในที่นี้เนี่ย ตัวฐานของข้อ choice 2เนี่ยคือ log 7 log 7เนี่ยไม่ถึง1เพราะว่า log 10 log 10ฐาน10มันคือ1 log 7มันน้อยกว่า log 10เพราะฉะนั้นมันไม่ถึง1ก็ตอบข้อ2นะส่วนข้ออื่นเนี่ยตัวฐานมันเกิน1หมดนะครับ ข้อ111ตอบข้ออะไรครับ1 2 3 4ตอบข้อ ไหนใครตอบข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4คำตอบคือข้อ3คราวนี้ ครูไม่มีเวลานะแต่ว่าครูจะให้สูตรลัดนักเรียนไปนะสำหรับข้อนี้